สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ กับซาวเสียงแบบนี้นะคะ ประมาณ Transformer เลย คันนี้ค่ะ Forza 300 เดินทางมาไกลจากชลบุรี ทีแรกเนี่ย เข้ามาเพื่อที่จะ service ไฟสปอตไลท์นะคะ ไฟสปอตไลท์ 50 วัตต์ที่เราเคยไปติดตั้งนอกสถานที่ที่ชลบุรีตอนนั้นนะคะ พัทยาตอนนั้น
เสร็จแล้ว
พอดีว่าไฟสปอตไลท์เนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเข้ามา service เราก็ดูแลให้บอกขอให้เข้ามาอย่างเดียวบอกแล้วว่า ถึงจะนานแค่ไหนมีปัญหายังไงก็ขอให้เข้ามา แล้วก็ไหนๆมาแล้วค่ะ เพิ่มเติมไปเลยค่ะ กับไฟหรี่เลี้ยวในโคมพี่ขวัญทำอะไรอีกอะคันเนี้ยทำไมดูแบบอะไรยังไง
ดีไซน์วางตำแหน่งสายไฟเลี้ยวใหม่เพื่อให้มันดูชัดขึ้นนะ
อ่า
แล้วก็วางไฟเป็นสี ice blue เป็น background เป็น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 ไฟหรี่นะนี่เวลาเลี้ยวก็จะลักษณะนี้เลยนะครับอ่าดูชัดขึ้นนะ
อืม
ชัดกว่าที่อยู่ในโคมอีกนะรู้สึกว่าเออเห็นว่าเลี้ยวนะนะเห็นป่ะอ่าอันนี้ก็คือตำแหน่งเนี้ยใครชอบก็จัดให้ได้ครับ
อ่า อ่า
แต่ถ้าชอบตำแหน่งเดิมไม่เห็นหลอดไฟก็สั่งให้ได้ แต่เห็นมันไม่น่าเกลียดนะ ดูดูดูเห็นไหมปิดไฟมันไม่ได้นะเห็นไหมไม่ได้น่าเกลียดนะ
มันก็เหมือนเป็นลายอะเป็นเส้นลาย
เป็นเส้นไปเลยครับผม
อ่า
อ่า แล้วเวลานี่ พอเราวางสีไฟเหลืองใช่ไหม
อ่า
ทำไอ้หรี่เลี้ยวน้ำเงินใช่ป่ะ
อืม
สิ่งที่ได้มาคืออะไรไหมมันสะท้อนเป็นอาเป็นอายไลเนอร์แบบคิ้วเป็นสีส้มๆสะท้อนแสงเรืองแสงเลยอะ
อามันเหมือนการกรีดตาโอ้โฮ
อืมเห็นป่ะ
ดูมีมิติเลยทีเดียวโอ้โฮ
อืมพ่นคางเป็นม่วงนะครับผมครับ ให้เข้ากับตัวล้อแม็กเห็นไหมโอ้เหมือนมากเลยนะครับ
อืม ๆ ใช่ ใช่
โอเคสวยมากครับ
อา สวยมาก เอาล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจทำได้ Forza 350 ทำได้ไหม?
ทำได้หมดเลยสามห้าศูนย์ทำได้
อา 350ก็ทำได้
ไม่มีผล อืม
300 ก็ทำได้ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากทำรายการนี้
ใช่ ตำแหน่งไฟเลี้ยวอย่างนี้ชัดอย่างนี้นะ
อา
สั่งได้ครับวางตำแหน่งนี้นะ
พัฒนางานอีกแล้วค่ะ
เรียง
เพราะว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่บอกว่าเวลาทำไฟหรี่เลี้ยวในโคม
ใช่
มองไม่ค่อยเห็นเลยพี่ขวัญอา
อืมกลางวันไม่เห็นนะ ทีนี้เห็นแล้ว
อืม อ่า กลางวันไม่เห็นเลยตอนเนี้ยค่ะ
สบายสบาย
พี่ขวัญพัฒนางานคิดค้นงานใหม่ การวางไฟใหม่ พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เราไม่หยุดยั้งอยู่แล้วนะคะ คอมเมนต์ของลูกค้ามันก็สามารถกลับมาพัฒนางานของเราได้ต้องขอบคุณมากๆเลย เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากทำรายการอะไรเรื่องระบบไฟนะคะ ขอให้ไว้ใจร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย
สว่างเข้มไม่แยงตาใคร
เอาพูดแบบดุดัน ดุดันไม่เกรงใจใคร
สว่างเข้มไม่แยงใจใคร
สว่างเข้มไม่แยงตาใครต้องไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์โอเค
โอเค อ่าไปจัดไป
สวัสดีค่ะ.